อยู่กับที่หรือเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวก็ได้อาจารย์
นะเอาใกล้ๆ
อันนี้ท่าแรกท่าอะไรอาจารย์
อันนี้คือเข่าต่ำที่อาจารย์จะสอนสมาชิกนะวันนี้ไม่มีรูปขึ้นเนี่ยไม่ต้องนะ
อ๋อ ไม่อันนี้ผมปิดกล้องไว้เฉย
โอเคคือที่อาจารย์สอนสมาชิกก็คือจะมีแค่สี่ท่าเข่าต่ำเข่าสูงเตะหน้าเตะหลังแต่ท่าจิงโจ้ของอาจารย์มาสอนส่วนใหญ่มันจะเป็นสมาชิกซึ่งเขาเรียกอะไรนะสมาชิกซึ่งมีอายุเพราะฉะนั้นการโดดจิงโจ้เนี่ยลงมาบางทีข้อเท้าแพงเพราะฉะนั้น
ๆอ่า <chuckles> มันจะนั่งไม่ไหว <chuckles>
เวลาสอนอาจารย์แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นนะจิงโจ้มันจะทำให้เราสามารถสปริงข้อเท้าและโดดเทคขึ้นได้สูงของอาจารย์ก็ง่ายๆฮะก็คือสอนทั่วไปก็คือเข่าต่ำเข่าต่ำก็คือซอยเท้านะฮะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่าซอยเท้า
ดูข้างหลังนะลำตัวตรง นะฮะลำตัวตรงแล้วก็ดึงศอก
อ่า
วิธีดึงก็ดึงให้พ้นลำตัวแค่นี้เอง
ครับ
นะใหม่ๆลำตัวตรงไหล่แล้วไม่ส่ายนะที่ส่วนมากสามกันเพราะว่านักวิ่งบางคนเนี่ยที่อาจารย์มาฝึกใหม่ๆก็จะส่ายไหล่เพราะฉะนั้นการส่ายไหล่มันก็จะทำให้ลำตัวเราบิด
อ่า อ๋อ ครับ
พอบิดลำตัวเนี่ย การเคลื่อนไหวไปข้างหน้ามันจะไม่ได้ระยะทางคือเราใช้แรงเยอะแต่มันจะไปเขาเรียกนะมันจะเลื้อยเป็นงูอ่ะส่ายไปส่ายมาเพราะง่ายๆก็คือว่าแรกๆก็คือให้แกว่งแขนตรงๆ
<chuckles> โอเค
ไม่ต้องขึ้นหน้านะฮะ
ครับ
ศอกให้พ้นลำตัว
ครับ
ฝ่ามือให้พ้นเอวไปข้างหลังแค่นี้อันนี้ช้าๆนะให้ดูนะ
อ่า
ช้าๆแค่นี้เองแล้วก็ดึงให้เร็วขึ้นเราอยากเร็วแล้วก็แกว่งเร็ว
ครับ
อันนี้เริ่มจากมือนะ ลำตัวตรงหน้ามองตรงคอตรงนะฮะไหล่ไม่ส่ายนะฮะไหล่เราจะไม่ส่ายไปส่ายมานะฮะแล้วก็ดึงแต่ศอกข้างหลัง
อ่า ครับ
แล้วก็ตอนนี้ขา อันนี้ไหล่คอหลังไปแล้วนะตอนนี้ขาแล้วก็ซอยธรรมดานะฮะยก เข่าต่ำๆนะฮะลงไปเท้า
อืม
ส้นไม่ลงนะส้นเราจะไม่ลงอย่างนี้นะเราจะไม่วิ่งเพราะฉะนั้นบางคนจะลงส้นอย่างนี้จะลงถูกไหมฮะ
อ่า ครับ
ไม่เราก็ลงจากปลายเท้า
อ่า
ปลายเท้าที่ลงยกส้นขึ้นแตะแต่ปลายเท้าแล้วก็ซอยเข่าต่ำๆนะฮะอันนี้ไม่ต้องยกสูงท่าเข่าต่ำ
ครับ ครับ
อันนี้ท่าแรกท่าที่หนึ่ง
ครับผม
ท่าที่สอง ยกเข่าสูงขึ้นเพื่ออะไรเราจะเป็นการฝึกสปริงข้อเท้าการยกเข่าสูงจะทำให้เราความเร็วเร็วขึ้นและสะโพกเราจะลอยนะฮะน้ำหนักตัวเราจะดีบางคนวิ่งแล้วจะย่อตูดนะฮะดูนะบางคนย่อสะโพกก้นลอยเข่างอ ก้นย่อลงเพราะนั้นเวลาวิ่งเนี่ยน้ำหนักตัวมันจะทิ้งลงที่เท้านึกออกไหมฮะมันก็จะไปแบบเนี้ยมันก็จะไม่เร็วบางคนบอกวิ่งทำไมเหนื่อยนะฮะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นวิธีวิ่งเข่าต่ำก็จะทำให้เรามีกำลังขาซอยรอบขาได้เร็วเข่าสูงจะทำให้เราไปข้างหน้าได้เร็วนะฮะเข่าสูงก็คือยกเข่าให้สูงงี้นะฮะ
อ่า
ลงไปเท้าอย่างเดียวมือเหมือนเดิมไหล่ไม่ส่ายมือเหมือนเดิมนะฮะยกเข่าให้สูง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเนี่ยตัวเราจะลอยขึ้นแล้วไปข้างหน้าเทคไปข้างหน้า ท่าที่สาม
อาจารย์เมื่อยคอไหม
ก็คือ
<chuckles> ไม่มองข้างหน้าก็ได้ <chuckles>
อ๋อมองข้างหน้านะโอเคท่าที่สามนะก็คือเตะข้างหลัง
อ่า
อันนี้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหน้าขานะฮะหน้าขาต้นขาข้างหน้าก็คือจะเป็นการเตะส้นขึ้นนะฮะเตะส้นขึ้นดึงฝ่ามือเหมือนเดิม
อ่า อืม
นะฮะอันนี้ท่าที่สามท่าที่สี่ เราจะเตะขาไปข้างหน้า
อ๋อเตะ
เข่าตึง
เข่าตึงเนาะอาจารย์เนาะ
เข่าตึงเตะขาหน้าลงปลายเท้านะฮะปลายเท้าแตะพื้นดูนะฮะแตะข้างหน้าเข่าตึง ดึงศอกเหมือนเดิม ทันไหมฮะนะ
ทันอาจารย์
นะ เหมือนเดิมดูนะเอาใหม่เที่ยวหนึ่ง
อ่า
เตะเท้าไปข้างหน้าแปะแตะไปเท้าลงส้นไม่แตะนะเข่าตึง
ครับ ครับ
มือดึงเหมือนเดิมนะฮะดูนะฮะเหมือนเดิม โอเคไหม
โอเค
โอเคขอบคุณครับแค่นี้เอง
<chuckles> อันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับผม